สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ทำคลิปแปลภาษานะคะ
โอเค วันนี้เสนอคำว่า
วันนี้เสนอคำว่า
ว่า
ว่า ว่า ว่า
ว่า
สะดุด
สะดุด
อืม บ่รู้อีสานอีหล่าสิได้บ่เด้อ
หนูใช้บ่อย
รู้ได้ยังไง
ก็คำว่าสะดุดหนูใช้บ่อย
เหรอ
ทำแบบอีสานเด้อ
<laughs> สะดุดในภาษาอังกฤษ
จ้ะ
เขาพูดคำไหนลูก
Stumble stumble
ภาษาเยอรมัน
Stolpern stolpern คิดแป๊บนึง
คล้ายๆกัน
S เหมือนกัน
แต่
S T เหมือนกัน
อืม ภาษากรีกล่ะคะ
ภาษา อันนี้หนูไม่ค่อยชัวร์ขนาดไหนแต่คิดว่าใช้คำนี้ เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยได้ใช้คำว่าปาราปาถึงมาปาราปาถึงมา
สะดุดนะ อืม แล้วคำที่หนูใช้ดุๆเด้ภาษาอีสาน
ของ
ข้อง
ของ
ยกตัวอย่างคำว่าข้องที่หนูเว้าดุๆ
ย่างของขาเจ้าของ
อืม คำไหนอีก ข้องแต่ขาติ เอ้า คือโดนแท้
ของอิหยังก็แป๊บนึงนะ ของของอิหยังนะของขาของแข้งอิหยังนะ
ของขาของแข้งของแข้งของขาก็ได้เออ
อืม อืม
มีหยังอีกบ่
ของสายไฟวะ
อืม คิดบ่ออก คิดบ่ออก
ของสายไฟ
อีหล่ารู้บ่ว่าคำว่าข้องนี่ มันบ่ได้ มันบ่ได้มีแต่แบบว่าสะดุดอย่างเดียวนะ
อือฮึ
ข้องเป็น เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เอาไว้ใส่ปลา
หนูไปก่อน อ๋อเหรอ
หนูเคยเห็นบ่ ไม่เคยเห็นเหรอ
ใส่รูปในคลิปหน่อยเดี๋ยวหนูเห็นแต่แม่อันทำคลิปอะ
อา ใช่ไหม มัน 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 มันสิเป็นแนวใส่ปลา เวลา เวลาเขาเจ้าไปหาปลาจั่งซี้ เขาเจ้าจับได้ เขาเจ้าสิ ก็สิเอาใส่ข้อง มันสิเป็น เขา พอเขาเอาไม้ไผ่มาสาน
อือฮึ
อืม อันนั้นก็เอิ้นว่าข้องคือกัน แต่บ่แม่นสะดุด อันนั้นเรียกข้องใส่ปลา
คำว่าคล่องด้วย
อิหยังข้อง
คล่องไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ
อิหยัง
เอ๊ะช่างมัน
อิหยัง
ช่างมันช่างมันช่างมัน
อิหยังของลูก
<laughs> ช่างมัน
<laughs> คืออิหยังวะ ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ โอเค
โอเค
งั้นคำว่าสะดุด ก็คือ
ของ
ข้อง โอเคค่ะ
โอเคจ้ะสวัสดีจ้ะขอบคุณจ้ะ